สวัสดีครับวันนี้ช่างประปาฉบับบ้านๆนะครับก็กลับมาพบกับเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งเพื่อนำความรู้สาระดีๆมามอบให้กับเพื่อนๆอีกเช่นเคยนะครับ ก่อนที่เพื่อนๆจะรับชมนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับหรือถ้าจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆก็กดสั่นกระดิ่งหรือกดติดตามที่มุมจอด้านล่างได้เลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับช่างประปาฉบับบ้านๆนะครับก็พาเพื่อนๆนะครับมาเที่ยวตลาดไทยยวนนะครับวัดนาหนองนะครับอ่านว่าตาลาดนะครับเพื่อนๆก็จะเห็นอยู่นะครับอันนี้เป็นป้ายบริเวณทางเข้าเลยนะครับ สำหรับตลาดไทยยวนวัดนาหนองนะครับตั้งอยู่บริเวณตรงข้ามกับวัดนาหนองนะครับอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีนะครับเพื่อนๆที่ผ่านมาในละแวกนี้นะครับก็สามารถมาท่องเที่ยวตลาดไทยยวนวัดนาหนองได้นะครับจะเปิดในช่วงเวลาตั้งแต่ 10 โมงเช้านะครับถึง 4 โมงเย็นนะครับทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์นะครับเพื่อนๆที่ผ่านมาก็อย่าลืมแวะเข้ามาอุดหนุนนะครับ
Okay.
ก็จะมีสินค้าชุมชน อาหารเครื่องดื่มจำหน่ายนะครับภายในตลาดนี้แล้วก็มีเพลงเพราะๆให้ฟังนะครับยุค 80 ยุค 90 นะครับก็จะมีเวทีนะครับแล้วก็เพื่อนๆที่รักการร้องเพลงก็มาช่วยร้องได้นะครับตลาดนี้ก็จะมีนักดนตรีเล่นให้นะครับ เดี๋ยวช่างประปาฉบับบ้านๆจะพาเพื่อนๆไปชมด้านในตลาดครับว่าตลาดแห่งนี้มีสินค้าอะไรจำหน่ายให้เพื่อนๆได้มาจับจ่ายใช้สอยบ้างนะครับเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยครับ สำหรับก่อนที่เพื่อนๆนะครับจะเข้าไปในบริเวณตลาดไทยยวนนะครับอันนี้อ่านว่าตลาดไทยยวนนะครับช่างประปาไม่ได้พูดผิดนะครับก็จะมีลักษณะเป็น อาคารนะครับก่อสร้างเกาะต้นไม้ขึ้นไปนะครับเหมือนบ้านต้นไม้นะครับแต่ว่าไม่ได้เป็นตัวบ้านนะครับเป็นอาคารชมวิวนะครับ เพื่อนๆก็สามารถขึ้นไปชมวิวบรรยากาศของตลาด ไทยยวนได้นะครับเดี๋ยวช่างประปาฉบับบ้านๆจะพาเพื่อนๆขึ้นไปชมครับว่ามุมวิวด้านบนนะครับของจุดชมวิวที่ทำไว้บริเวณหน้าทางเข้านี้นะครับเป็นแบบอย่างไรนะครับเดี๋ยวช่างประปาฉบับบ้านๆพาเพื่อนๆไปชมเลยครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศด้านบนนะครับ ที่เราขึ้นมาทางจุดชมวิวนะครับ ของ ตลาด ไทยยวนนะครับ วัดนาหนองนะครับ นี่นะครับ เราก็จะขึ้นมาชมวิวด้านบนได้เลยนะครับ อันนี้ก็เป็นบึงน้ำนะครับของตลาดนะครับ แล้วก็ อันนี้เป็นร้านค้าชุมชนนะครับ ก็จะมีขายเป็นลักษณะ นี่ครับเป็นตัว L รอบบริเวณสระเลยนะครับ ก็จะมีสินค้าชุมชนอาหารเครื่องดื่มนะครับ เพื่อนๆที่มาเที่ยววัดนาหนองนะครับ ก็ฝั่งตรงข้ามวัดนาหนองนะครับ ก็มีตลาดไทยยวนวัดนาหนองด้วยนะครับ เพื่อนๆสามารถกด GPS นะครับ มาได้เลยนะครับ ก็มีวันเสาร์อาทิตย์นะครับ ตั้งแต่ 10 โมงเช้าถึง 4 โมงเย็นนะครับ ใครผ่านมาพื้นที่ด้านนี้นะครับ ก็อย่าลืมมาเที่ยวนะครับ ตลาดไทยยวนนะครับ วัดนาหนองนะครับ หลังจากที่ช่างประปาฉบับบ้านๆนะครับ พาเพื่อนๆขึ้นไปชมวิวตลาดนาหนองแล้วนะครับ อันนี้เป็นภาษายวนนะครับ ก็เดินเลาะมาบริเวณด้านหน้าก่อนนะครับ เรายังไม่เข้าตลาดครับ บริเวณด้านหน้านี้นะครับ ช่างประปาฉบับบ้านๆก็พาเพื่อนๆมานะครับ นี่นะครับ ก็จะมีลักษณะเป็น แพแบบนี้นะครับ ให้เพื่อนๆเป็นจุดชมวิว จุดถ่ายรูปอีกจุดหนึ่งนะครับ สวยงามนะครับ เดินลงไปแล้วก็ เป็นศาลาลงไปในริมน้ำเลยนะครับ นี่นะครับ แล้วก็จะมีน้ำพุนะครับ ส่วนฝั่งนู้นนะครับ ก็จะเป็นจุดให้เพื่อนๆนะครับ นั่งรับประทานอาหารนะครับ ซื้ออาหารจากภายในบริเวณตลาดนะครับ แล้วก็มานั่ง จะมีเป็นจุดให้นั่งนะครับ เป็นลักษณะขันโตกนะครับ เพื่อนๆก็นำอาหารมาวางไว้ได้นะครับ แล้วก็รับประทานได้บริเวณนู้นเลยนะครับ นี่นะครับ จะเขียนว่า ตลาดไทยยวนนะครับ นี่นะครับ ก็เป็นลักษณะโดยรอบของตลาดเลยนะครับ แล้วก็บริเวณด้านซ้ายนี่นะครับ ก็จะเป็นเวทีการแสดงนะครับ ก็จะมีนักร้องขับกล่อมเพื่อนๆนะครับ ทั้งวันเลยนะครับ เพื่อนๆที่ต้องการร้องเพลงก็ มาร้องได้เลยนะครับ หรือว่าจะขอเพลงอะไรก็มาขอได้ณเวทีแห่งนี้เลยครับ สำหรับจุดนี้นะครับ ก็เป็นบริเวณแพที่ยื่นลงมาภายในริมน้ำ ของ บึงแห่งนี้นะครับ ที่เป็นของส่วนของตลาดไทยยวนวัดนาหนองนะครับ นี่นะครับช่างประปาฉบับบ้านๆก็พาเพื่อนๆลงมานะครับ ก็จะเห็นน้ำพุและก็จุดนู้นนะครับ ก็เป็นจุดที่ ให้เพื่อนๆนั่งรับประทานอาหารนะครับ อย่างที่ช่างประปาฉบับบ้านๆเคยกล่าวไว้ก่อนนะครับ แล้วก็อันนี้เป็น เวทีการแสดงนะครับ ก็จะมีการร้องเพลงนะครับ ขับกล่อมเพื่อนๆนะครับ ระหว่างรับประทานอาหารหรือเดินช้อปปิ้งนะครับ ก็ มีเพลงตลอดนะครับ เพื่อนๆสามารถขอได้เลยครับ ต้องการฟังเพลงอะไรนะครับ สำหรับเมื่อเราเข้ามาในบริเวณตลาดนาหนองแล้วนะครับ ของวัดนาหนองนะครับ เป็นตลาดชุมชนนะครับ ตลาดไทยยวนนะครับ ก็ เข้ามานะครับ อย่างเช่นร้านนี้นะครับ ก็จะเป็นสินค้านะครับ เกษตรนะครับปลอดสารพิษนะครับ ลักษณะร้านก็จะเป็นเรียงๆกันไปแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็มีสินค้าหลากหลายชนิดนะครับจำหน่ายใน พื้นที่นี้นะครับ สำหรับบริเวณร้านนี้นะครับ ก็เป็นผ้ามัดย้อม นะครับ นี่นะครับ ก็เป็นลักษณะสินค้าก็คือเป็นผ้ากำม้านะครับ แล้วก็นำมาทำเป็นกระเป๋านะครับ นี่นะครับ เป็นลักษณะ ของชุมชนนะครับ เพื่อนๆที่ผ่านมาตลาดไทยยวนวัดนาหนองนะครับ ก็ ช่วยมาอุดหนุนนะครับ ร้านผ้ามัดย้อมนะครับ สำหรับจุดนี้นะครับ ก็เป็นจุดที่ให้เพื่อนๆนะครับ นั่งรับประทานอาหารนะครับ โดยจะมีลักษณะเป็นขันโตกแบบนี้นะครับ เพื่อนๆก็สามารถซื้ออาหารนะครับ ภายในบริเวณร้านที่จำหน่ายรอบๆนี้ได้เลยนะครับ มีทั้งของคาวและของหวานนะครับ แล้วก็เพื่อนๆนะครับ มานั่ง รับประทานอาหารบริเวณนี้นะครับ พร้อมกับฟังดนตรีทางด้านนู้นนะครับ ขับกล่อมบรรเลงนะครับ อยากได้เพลงอะไรก็ไปขอได้เลยนะครับ สำหรับบริเวณจุดนี้นะครับ เมื่อเพื่อนๆเดินมานะครับ ก็ นี่นะครับ อยู่บริเวณจุดกึ่งกลางนะครับ ของตลาดไทยยวนนะครับ จุดนี้เป็นจุดให้เพื่อนๆนั่งรับประทานอาหารได้นะครับ นี่นะครับร้านตรงข้ามนี้เลยนะครับ ช่างประปาฉบับบ้านๆก็ได้อุดหนุนไปเมื่อสักครู่นี้ครับ ขนมก็ค่อนข้างอร่อยแล้วครับ สำหรับ ร้านนี้นะครับ ตกหลุมพักนะครับ อันนี้ก็จำหน่ายขนมบ้าบินนะครับ นี่ครับ แล้วก็เป็นขนมครกนะครับ แต่ว่าตอนนี้ขนมครกหมดไปแล้วนะครับ ก็เหลือขนมบ้าบินนะครับ นี่นะครับ ช่างประปาฉบับบ้านๆก็ชิมแล้วนะครับ ก็อร่อยดีนะครับยังไงเพื่อนๆนะครับ มาเที่ยวตลาดไทยยวนนะครับ วัดนาหนองนะครับ ก็อย่าลืมแวะมาช่วยอุดหนุนร้านนี้ด้วยนะครับ สำหรับเพื่อนๆนะครับ เดินมาในตลาดไทยยวนนะครับ วัดนาหนองนะครับ นี่ครับร้านนี้นะครับ ก็เป็นร้านแนะนำอีกร้านหนึ่งนะครับ ร้าน หาสะเทือนนะครับแหมชื่อเป็นภาษายวนนะครับ ก็อ่านออกเสียงยากนิดนึงนะครับ ร้านนี้นะครับจำหน่ายเกี่ยวกับ นี่นะครับ ก็จะมีเมนูอาหารนะครับส้มตำนะครับตำไทยตำยวนซุปหน่อไม้นะครับ แล้วก็ มีไก่ย่างนะครับ นี่นะครับ ช่างประปาฉบับบ้านๆก็ชิมแล้วครับร้านนี้อร่อยครับเพื่อนๆที่ผ่านมาตลาดไทยยวนวัดนาหนองนะครับ ก็ อย่าลืมมาอุดหนุนร้านนี้ด้วยนะครับ ฮ้านสะเทือนครับ สำหรับบริเวณจุดนี้นะครับ ก็เป็นร้านจำหน่ายนะครับ เสื้อผ้าพื้นเมืองนะครับ อันนี้นะครับ ชื่อว่าร้านผ้าฝ้ายนะครับ ตั้งอยู่ภายในตลาดไทยยวนนะครับ ก็จะมีเสื้อผ้าจำหน่ายหลากหลายนะครับ เป็นลักษณะเสื้อผ้าของคนยวนนะครับ นี่นะครับ เพื่อนๆที่เข้ามาเที่ยวตลาดไทยยวนวัดนาหนองแห่งนี้นะครับ ก็สามารถมาช่วยอุดหนุนสินค้าพื้นเมืองร้านนี้ได้นะครับ สำหรับบริเวณจุดนี้นะครับ ก็เป็นเวทีการแสดงนะครับ ก็จะมีการร้องเพลงนะครับ ขับกล่อมนะครับ เพื่อนๆนะครับ ที่มาซื้อของนะครับ หรือมานั่งรับประทานอาหารภายในบริเวณตลาด ไทยยวนนี้เลยนะครับ ก็จะมีขับกล่อมตลอดทั้งวันเลยนะครับ ช่างประปาฉบับบ้านๆนะครับ ก็พาเพื่อนๆนะครับ มาเที่ยวตลาดไทยยวนนะครับ วัดนาหนองนะครับ ชมบรรยากาศด้านในเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็สำหรับสถานที่แห่งนี้นะครับ ก็ยังมีอีกจุดหนึ่งนะครับ ที่เพื่อนๆมาที่ ตลาดไทยยวนแล้วนะครับ เพื่อนๆก็อย่าลืมแวะเข้าไปณจุดนี้นะครับนี่นะครับ ฝั่งตรงข้ามเลยนะครับ ก็คือวัดนาหนองครับ วัดนาหนองนี่นะครับ จะมีรอยพระพุทธบาทอยู่บนยอดเขานะครับ บันไดทางขึ้นนะครับ130ขั้นนะครับเดี๋ยวช่างประปาฉบับบ้านๆนะครับ จะพาเพื่อนๆไปชมนะครับ ว่าพระพุทธบาทวัดนาหนองนี่ เป็นแบบใดนะครับ แล้วเราจะขึ้นไปกราบไหว้สักการะพร้อมๆกันนะครับ เดี๋ยวตามช่างประปาฉบับบ้านๆไปเลยครับ สำหรับเมื่อเพื่อนๆนะครับ เดินมานะครับ จากหน้าวัดนะครับ เดินมาก็จะพบเจอพระอุโบสถนะครับ แล้วก็ให้เพื่อนๆนะครับ เดินมาทางด้านขวาของพระอุโบสถนะครับ เพื่อนๆก็จะมาพบกับท้าวเวสสุวรรณนะครับ ของวัดนาหนองนะครับ นี่นะครับ เพื่อนๆที่ต้องการมาขอพรนะครับ ขอเลขเด็ดนะครับ ก็มากราบไหว้ท้าวเวสสุวรรณวัดนาหนองได้นะครับ ที่นี่ก็มีท้าวเวสสุวรรณให้เพื่อนๆกราบขอพรเช่นกันนะครับ เดี๋ยวช่างประปาฉบับบ้านๆนะครับ ที่บอกไว้ว่า จะพาเพื่อนๆนะครับ ขึ้นไปไหว้รอยพระพุทธบาทนะครับ บนยอดเขานะครับ นี่นะครับ ก็ถัดจากท้าวเวสสุวรรณมานะครับ ก็จะมีทางขึ้นนะครับ นี่นะครับบันไดสูงๆชันๆแบบนี้เลยนะครับเดี๋ยวช่างประปาฉบับบ้านๆจะพาเพื่อนๆขึ้นไปนะครับไปชมพระพุทธบาทแล้วก็พาไปกราบ พระพุทธบาทด้านบนเลยนะครับ สำหรับทางขึ้นนะครับไปกราบไหว้นะครับรอยพระพุทธบาทวัดนาหนองนะครับนี่ช่างประปาฉบับบ้านๆก็กำลังพาเพื่อนๆขึ้นไปนะครับ ก็บันไดทางขึ้นนะครับก็จะมีเป็นพญานาค2ตนนะครับเป็นราวบันไดอยู่ทางซ้ายและทางขวานะครับ แล้วก็ในข้อมูลนะครับบอกว่าทางขึ้นนะครับมีบันไดทั้งหมด130ขั้นนะครับเดี๋ยวช่างประปาฉบับบ้านๆจะลองขึ้นไปเลยครับว่า130ขั้นนะครับ ข้างบนจะเป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมๆกันเลยครับ สำหรับทางขึ้นนะครับบันไดไปกราบรอยพระพุทธบาทนะครับก็จะเป็นบันไดคอนกรีตแบบนี้นะครับแต่ละขั้นก็จะค่อนข้างกว้างนะครับ เพื่อนๆที่มานะครับก็สามารถขึ้นได้เลยนะครับ สำหรับบริเวณจุดนี้นะครับก็เป็นจุดสิ้นสุดนะครับของบันไดทางขึ้นนะครับ มาชมรอยพระพุทธบาทนะครับวัดนาหนองนะครับอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีนะครับช่างประปาฉบับบ้านๆก็มาถึงบันไดขั้นสุดท้ายแล้วนะครับ และนี่ก็เป็นที่ประดิษฐานนะครับรอยพระพุทธบาทนะครับ เดี๋ยวช่างประปาฉบับบ้านๆจะพาเพื่อนๆเข้าไปชมด้านในนะครับ เมื่อช่างประปาฉบับบ้านๆนะครับเข้ามาภายในบริเวณตัวอาคารนะครับที่ประดิษฐานรอยพระพุทธบาทแล้วนะครับนี่นะครับ เราก็ขึ้นมาด้านหน้าทางเข้านะครับก็จะเจอพระพุทธรูปนะครับ ประดิษฐานอยู่2องค์นะครับบริเวณทางเข้านะครับ แล้วก็ด้านในนี้นะครับก็จะเป็นรอยพระพุทธบาทนะครับ เพื่อนๆที่ต้องการมากราบไหว้รอยพระพุทธบาทนะครับก็สามารถจุดธูปเทียนนะครับบริเวณด้านหน้านี้แล้วก็ มี นะครับบทสวดนะครับสำหรับบูชารอยพระพุทธบาทนะครับเพื่อนๆก็สามารถจุดธูปเทียนตรงนี้แล้วก็กราบไหว้ได้เลยนะครับ หลังจากที่เพื่อนๆนะครับกราบไหว้รอยพระพุทธบาทบริเวณด้านนอกนะครับนี่ก็เป็น อาคารนะครับที่ประดิษฐานรอยพระพุทธบาทนะครับก็สามารถเข้ามาได้ทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวานะครับแล้วก็ด้านหลังด้วยนะครับ นี่นะครับก็เป็นรอยพระพุทธบาทนะครับ ของวัดนาหนองนะครับ นี่นะครับเพื่อนๆที่ไม่ได้มีโอกาสมาชมนะครับรอยพระพุทธบาทวัดนาหนองนะครับช่างประปาฉบับบ้านๆก็พาเพื่อนๆมาชมแล้วนะครับหรือว่าเพื่อนๆนะครับถ้ามีโอกาสนะครับก็ อย่าลืมนะครับมาเที่ยววัดนาหนองก็ขึ้นมาไหว้รอยพระพุทธบาท บนยอดเขานี้ได้เลยนะครับ สำหรับเมื่อเพื่อนๆนะครับไหว้รอยพระพุทธบาทนะครับ และชมพระพุทธบาทนะครับ ภายในอาคารเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ทะลุมาทางด้านหลังนะครับ ทางด้านหลังของรอยพระพุทธบาทนะครับ ก็จะมีพระพุทธรูปนะครับ ปางไสยาสน์นะครับ ประดิษฐานอยู่หนึ่งองค์นะครับ นี่นะครับ เป็นพระพุทธรูปสีดำนะครับ ลักษณะค่อนข้างเก่าเลยนะครับ เหมือนพระพุทธรูปสององค์ที่อยู่บริเวณด้านหน้าของอาคารรอยพระพุทธบาทเลยนะครับ เพื่อนๆก็กราบไหว้รอยพระพุทธบาทด้านหน้านะครับ แล้วก็แวะมาไหว้พระปางไสยาสน์ด้านหลังนี้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ช่างประปาฉบับบ้านๆนะครับ ก็พาเพื่อนๆมาเที่ยวต๋าหลาดไท-ยวนนะครับ วัดนาหนองนะครับ แล้วก็พาเพื่อนๆนะครับ เข้ามาชมรอยพระพุทธบาทนะครับ ของวัดนาหนองนะครับ ซึ่งอยู่บนยอดเขาเรียบร้อยแล้วนะครับ อย่างไรนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับหรือถ้าจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆก็กดสั่นกระดิ่ง หรือกดติดตามที่มุมจอด้านล่างได้เลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ช่างประปาฉบับบ้านๆนะครับ ก็ต้องลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับ ครั้งหน้าครับช่างประปาฉบับบ้านๆนะครับ จะพาเพื่อนๆมาเที่ยวที่ไหนนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดติดตามช่างประปาฉบับบ้านๆด้วยนะครับสำหรับวันนี้ช่างประปาฉบับบ้านต้องลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ